เดี๋ยวก่อน
ปลาอะไรวะเนี่ย
ดูว่าดูดิ
ปลาหนวดขามเหรอ โอ้ย เอ็มสวยอยู่นะครับ
ว้าว มาแล้วนะครับปลาตะโกกตัวแรกของน้าไก่นะครับ
โอ้โห
อีกแล้วนะครับแต้มสอง
เออ ไก่เริ่มมาแล้วครับ
เอาแล้วเอาแล้ว ไปไปไป ไปแล้วพุ่งแล้ว ไม่ไหวแล้ว เดินไม่ไหว
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคันเบ็ดสายฟ้านะครับผม วันนี้เราออกหมายกันที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม หมายของเราก็จะอยู่ที่ แพ เรือนแพฟิชชิ่งบางไทรนะครับ แพเราจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวเรา เราจะต้องนั่งเรือข้ามไปนะครับผม นี่ครับผมขนของลงเรือเสร็จแล้วก็ วันนี้มากับอาไก่มาแก่ฟิชชิ่งนะครับผม นั่งเรือจะมีเรือรับส่งไปฝั่งนู้นนะครับ
พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะ
นี่ครับ ตาม บรรยากาศยามเช้าที่เรือนแพฟิชชิ่งบางไทรนะครับ
เป็นโรงงานแป้งเหรอพ่อ อยู่แล้ว
อยู่แล้วบอก ไออีกแล้ว
อย่างน้อย
แหยงอีกแล้ว
เนี่ยไปแล้วนะครับนาเต้ เกี่ยวอะไรกับกุ้งหรืออะไร
เดี๋ยวนี่ เหยื่อ
อ๋อ
เหยื่อลำ
ตะกร้อนะครับ ตะกร้อเม็ดโฟมเหยื่อหมาแก่
อยู่อ่ะอยู่อ่ะอยู่อ่ะ
อยู่ด้วยนะจะได้ตักไว้ตักเรียกนะ
โอ้เว้ย โอ้เว้ยโอ้เว้ย เต็มสวยอยู่นะครับ
มาแล้วนะครับแต้มแรกนี่ตะโกกหมาแก่ <laughs> ตะโกกหมาแก่ เล่นแบบใจเย็นโหไม่มีคนถ่ายคลิปให้ว่ะ
เนี่ยถ่ายอยู่นี่ไง
เอาเหรอ หายเลยพันครับนาเต้เก็บคันซ้ายให้หน่อยดิ
ทำไมอ่ะ
คันผม
พันเหรอ
เออ
มันกินคันไหนกันแน่
กินคันนู้นคันคันนู้น ว้าว <laughs> มาแล้วนะครับปลาตะโกกตัวแรกของน้าไก่นะครับ ของน้าเต้ได้แล้วนะ ได้กระชังลงน้ำแล้วนะครับ
อืมอืม มันเริ่มกินแล้วอ่ะ เฮ้ยมันกินเหยื่อหอมแล้วว่ะ <laughs> ตะโกกแน่เลยว่ะดึงเงี้ย
แปะสายสมอด้วยอย่าเป็ดเร็ว
<laughs> เอาตัวสองโลเหมือนมันนี่มันนั่นกี่โลวะ
โอ้น่าน่าจะเป็นโลอ่ะ
เฮ้ยโหตัวสวยอยู่นะโอ้โห
ได้อีกแล้วครับแต้มสอง
เออ โอ้โหไก่เริ่มมาแล้วครับ ตามมาติดๆแล้ว ปลาว่ะ
พันตกกุ้งนะเต้
ปลาอะไรวะเนี่ยไก่
มีอาการ
ปลาอะไรวะเนี่ย
เออว่ะดูดิ
ปลาหนวดพามเหรอ เฮีย ปลาอะไรวะ
ปลาอะไรมันกุ้งฝอยนะมีแต่ปลาเนี่ยนะ
ตัวยังใหญ่อะ
ปลาหนวดพามเหรอ
หนวดพามมั้ง
มีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับได้มาสามสี่ตัวแล้วนะเต้ได้มานะ
นี่ครับผม ตัวใหญ่ครับตัวนี้ เนี่ย
เอาเอา ดูนะนาเต้ อ่าตั้งแต่เก้าโมงนะฮะนาเต้เพิ่งได้วัดนะตอนนี้จะเที่ยงแล้ว ตักอ่ะ ฮะ อ๋อไม่ต้องตักแล้วนะครับ
อืม
โน่น
โอ้โหใหญ่
ปลาพรม
ครับผม
ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย
อืม
ยาวเลย
เอาแล้วเอาแล้ว เอาอีกแล้วนะครับนาเต้ แดดร้อนชิบหาย
ดู
ไปดูหน่อยดิได้เปิดกล้องมาหน่อยตัวเนี้ย
เปิดอยู่
โอ้โหตะกอกน้อย ยกได้เปล่า
เหมือนจะหลุดว่ะ ไม่หลุดเว้ย
เอ้ยสวยสวยอยู่ สวย โอเคเซ
เหยื่อใหม่ด้วยนั่นน่ะ หนึ่งแต้มครับผม มาอีกหนึ่งแต้มครับผมตะโกกไม่ได้เปิดกล้องนะครับเมื่อกี้ ใสสวยอยู่นะครับ
กัดอย่างเดียว มาเหมือนกั
เฮ้ยมาว่ะ
นตะโกก ยกได้ไหมวะ
สักตอกตี้
นี่
เฮ้ย
ยกได้อยู่นี่
ตัวสวยว่ะ ตัวสวยเลยว่ะเออ
ใจดีเลย เริ่มกินหลังเที่ยงนะ
เออ บอกแล้ว มาอีกหนึ่งแต้มครับผม ไม่ได้เปิดกล้องนึกว่าเปิดไปเมื่อกี้ โอ้ นึกว่าอะไร ถ้ามากินคันไหนก็จะกินคันเก่านะ
เปิดกล้องป่ะ
เปิดเยอะ จรวดทางเรียบ เฮ้ยตะโกกมาอีกแล้ว สวิงไม่ต้องนะครับ เขาเขาโหดแล้วครับคนนี้
ตะโกกแว้นเอ้า
สวิงว่ะ เอา
โยกของใครมาวะน่ะ ของตัวเองป่ะ
ตัวเองแหละตัวเองแหละ ตายแล้วไอ้ผามเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เย้ ตายอีกแล้ว ดงมันจริงว่ะงั้นน่ะ อีกหนึ่งแต้ม ตาฤาษี ไก่ ไก่ ไก่
เอาแล้วของนะ จะเก็บเหรอ
ไม่ตีไป
อ๋อ เดี๋ยวจะหลับเริ่มหลับเลย
เห็นพวกร่วงน้ำ
ตลอดเลยคันนี้ เป็นอะไรจะร่วงน้ำทุกที
สั้น
เฮ้ยหลุด
เอา โอ้ จริง
เออหลุดหลุด
โอ้ รู้สึกมันปึ๊ดเลย
ตัวใหญ่ด้วย
ใช่
อ้าวยังอยู่เว้ย
อยู่
อยู่อยู่
ให้เปิดอยู่ไหม กล้องเปิดอยู่
โอ้ตะโกตักตักหน่อยตักหน่อย
ตักเหรอ
ตักก็วะโดนไหนไม่รู้
ผมโดนคางเลยว่ะ โอ้โห
ฮ่า
หาโชว์หน่อย
อะไรวะเนี่ย
สวยอยู่เหรอ
โอเคครับผม ช่วงบ่ายบ่ายบ่ายสองจะบ่ายสามนะแดดร้อนๆ
อะไรอ่ะ ใช่เหรอ เฮ้ยใช่ป่ะ อีเอาดิเอาดิ จะกลับได้ไงล่ะกำลังกินปลานะ
ก่อนกลับบ้านนะครับ ตอนนี้สี่โมงเย็นแล้วนะเพื่อนๆ
เออสี่โมง เฮ้ย ตักบ้า
ตักอีกแล้วอ่ะ
ตักเหรอ
ตักหรือเปล่า
ขึ้นเลย
อย่าบอกนะวิ่งไปเข้าต่อเดิม
อะไร มันฟองฟอด
เออว่ะ
ปล่อยมัน มาเปล่า
มาดิ
ฟองฟอด
โอ้ จะติดสายนั่นแน่เลย
ติดสาย
ที่ที่ขาดอยู่อะ อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเกือบไปแล้ว ดีนะตักทัน
หลุดนะพี่
หลุดพอดีเลย
หลุดเข้าสวิงพอดี
เกือบไม่ได้ปลาเบ็ดหลุดพอดี มันไม่ได้เข้าแล้วผมตักนะเมื่อกี้เลย
มันเกี่ยวขยะอยู่หน้าแพนะครับ ไปไปไป
อันไหนอ่ะ
ไปแล้วพุ่งแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ใส่แล้วลง
เดินไม่ไหว
ใส่รองเท้า
โอ้ คันจะพุ่งเลย
ใหญ่ด้วยไก่
โอ้ย กระเต้บอกใหญ่นะ ระวังสมอ ใส่สมอด้วยเสมอ โอ้โหยกไหม ปลาดีกว่า ตัวก็เยอะนี่
สวยงาม น่าจะตัวสุดท้ายแล้วนะครับ
เฮ้ยปั้นอีกดิ
เอาอีกเหรอ ไก่
เหยื่อยังไม่เททิ้งเลย
ไก่ไม่อยากกลับนะครับ หรือต่อ เดี๋ยวส่งงานกันนะครับ
ก็ ตอนนี้ก็สี่โมงครึ่งนะสี่โมงเย็นนะครับเพื่อนๆเดินแพฟิชชิ่งบางไทรนะครับ เหยื่อหมาแก่ฟิชชิ่งนะครับผสมกับลำไผ่เขียวเอ้ยขนมปังไผ่เขียวนะฮะนี่
ไก่นะครับ
อันนี้กระชังของน้าไก่นะครับให้นาเต้ช่วยยก นี่ครับผม ก็ได้ตะโกกตัวสวยๆครับผม ได้อยู่ เหลืออีกหนึ่งกระชังของนาเต้นะครับ วันนี้ใช้ใช้เบ็ดกันคนละสามสี่คันนะไม่ได้ลงเยอะ ครับผม สองคนรวมกันก็น่าจะสิบกว่าตัวอยู่นะครับวันนี้ สวยงาม
เจ็ดตัว
เอาแดดอยู่ตรงไหนวะ
เจ็ดตัวคนละเจ็ดตัวตะโกก